วัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อ่า ที่ไม่จบเนาะก็คือมีการออกมาท้าทายนะคะ เยาะเย้ยเขาต่างๆ นานานะคะ ว่าต่อไปเนี่ย เนี่ย กูมียัน กูมียัน <laughs> กูมียันกันผี เออ ผีตัวไหนที่จะมาเกาะแข้งเกาะขานะอย่านะ เออวาสันเดอืมมาที่นี่จังไหน มีการขุดหาข้อมูล ขุดหา อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาออกมาประกาศหรือเปล่านะ อืม อ่า เป็นจริงอย่างที่เขาออกมาประกาศหรือเปล่า บัดที่นี่พอขุดเจอข้อมูลเรียบร้อยทุกอย่างว่า อ้าว มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เอ่อเจนทแห่งดาวีเอ่อระบุไว้นี่ พื้นที่ตรงนี้มันยังเป็นป่าสงวนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ อืม พิกัดตำแหน่งตรงนั้นยังเป็น ป่าสงวนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อืม แล้วที่นี่การที่เป็นป่าสงวน อืม การที่เป็นป่าสงวนน่ะ <coughs> การเข้าทำประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาต มันผิดอยู่บ่บัดนี้ การเปลี่ยนแปลงสภาพดิน มันผิดไหมที่นี่นะ ตายบัดนี้ ฉันไม่เสียดายหรอกค่ะ เออ นิทานนะคะ นิทาน นิทานเด้อ อืม ฉันไม่เสียดายหรอกค่ะ ถ้าเทียบกับเอ่อเอ่อสิ่งที่ชาวบ้านจะต้องเจอ ที่ของฉันน่ะมันเล็กน้อยค่ะ เออ ถ้าสมมุติว่าจะมีการยึดหรือว่าจะมีการเอาคืนนะคะ อืม ของฉันน่ะถือว่าจิ๊บจิ๊บค่ะ อืม ถ้าเทียบกับชาวบ้านที่จะต้องเจอ อืม นะ เพราะอะไร เพราะมีการวางแผน มีการเตรียมการ มีการส่งงานให้ร้องเรียนชาวบ้านค่ะ อืม ณ ตอนนี้นะคะ เออ เอาชาวบ้านมาเป็นตัวประกัน อืม เอาชาวบ้านมาเป็นเป็นตัวประกัน ค่ะ ทำคนอื่นไว้เยอะตอน นี้ถึงเวลาตัวเองแล้วเนาะ อืม ค่ะ ก็ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ไม่ผิด ก็ต่อสู้ไป ทำไมต้องดึงคนนู้นคนนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ว่านะ แต่ถ้าสมมุติว่า อ่า คิดว่าตัวสิ่งที่ทำไปอ่ะ มันถูกต้อง เราก็ไม่ได้ขัด เนาะ อ่า ในการที่ร้องให้ตรวจสอบในส่วนเขาแหว่งเขาเหว่งอะไรพวกเนี้ย อืม นะ อ่า ชอบอวดตัวว่าเด่นมี power อ่ากว่าคนอื่น อ่า กูอยู่กับ ตัวตุ่นค่ะ บิ๊กบิ๊กไม่มีใครทำอะไรกูได้นะคะ อืม ค่ะ ทำไมไม่รวมตัวไล่มาอ่าในส่วนนี้นะคะ มันทำไม่ได้ค่ะ พี่ดวงนภา <coughs> ในการขับไล่ใครบางคนอะ มันเคยมีเหตุการณ์เนาะ อืม มันเคยมีเหตุการณ์ที่ มีการ เอ่ ประชาคมมีการรวมตัวกันเพื่อที่จะขับไล่ คนที่ไม่ใช่คนในพื้นที่ออกไปครั้งหนึ่งแล้วแต่เขาก็ยังทำไม่ได้เพราะว่า คนไทยนะคะสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยเนาะในส่วนนี้นะคะอืม ค่ะเคยมีการทำแบบนี้กับเรามาก่อนแล้วเขาก็ยังทำไม่ได้นะคะอย่างมากก็แค่มีการตั้งกฎให้อยู่ในกฎให้อยู่ในอ่าระเบียบที่ทางในอำเภออืมที่ทางในอำเภออ่าเขาตั้งกฎมาให้นะคะในในตรงนั้นเนาะอืมถ้าจะขับไล่ใครนะมันไม่สามารถไล่ได้อยู่แล้วนะคะอืม ค่ะ เอ่อ ตัวตุ่นทำให้นางเสียนิสัยเพราะอยากได้ผลงานเลยอิงคนบาป อืมหนูว่า อันนางน่ะเหตุให้ตัวตุนเสียนิสัย ใครเป็นคนทำให้ใครเสียนิสัยกันแน่ <laughs> มันโบแมนว่าเพิ่นมันไม่ใช่แค่ อันนี้นิทานเล่านิทานอีหยวกเน่าก่อนเนาะอ่ะย้อนกลับมาเล่านิทานอีหยวกเน่านะคะมันไม่ใช่ว่าอ่า ตัวตุ่นทำให้นางเสียนิสัยนะนิสัยนางเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนางนะทำให้ตัวตุ่นเสียนิสัยทำให้ตัวตุ่นเขาเรียกว่าอ่า มีเรื่องมีราวอับอายอืมค่ะ นะอันนี้เอาจริงเลยนะ ทุกอย่างทุกครั้งนะคะอืมของอีหยวกเน่าในนิทานนี้ทุกเรื่องราวที่เป็นข่าวหรือที่เป็นประเด็น มีการวางแผนมาทุกอย่าง ไม่ใช่คิดไม่ใช่คิดจะทำก็ทำนะตอนนั้นเป็นการวางแผนมาทุกอย่างทุกประเด็นที่มันเกิดขึ้นใช่มันหลอกขาต่างหากมันโมเมนตัวตุนนะมันบ่ทันมันนะนะเออโมเมนเด้อัน มันนะไม่ใช่มันโดนตัวตุนอันอันนี้นะตัวตุนนะบ่ทันมันทุกวันนี้หูตาสว่างกันหมดแล้วค่ะตัวตุนก็เออนะสิบอกให้ตอนนี้นะคะพากันแบบว่าแตกกระจายกันหมดแล้วนะคะไม่เอาด้วยแล้วเห็นไหมเห็นไหมตัวตุ่นที่เคยมาอยู่มาอยู่มาดูแลความปลอดภัยนะ ทุกวันนี้คิดยังไง เขารู้เช่นเห็นชาติหมดแล้วค่ะเออนะมีแต่คนแบบว่าบ่ายเบียงไม่เอาแล้วอืมแสบมากค่ะอืมค่ะนะเอื้อมละอาเออใช่เอื้อมละอานะคะแต่ละเรื่องแต่ละอย่างมีการอ่าคิดวางแผนไว้ทุกอย่างนะคะในในในแต่ละประเด็นเนาะอืม ค่ะในแต่ละประเด็นนะวางแผนมาเรียบร้อยจ้ะอือนะ ทุกวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นตัวตุนไม่ว่าจะเป็นตัวอ้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เคยเอ่อที่เคยสนับสนุนที่เคยเข้าข้าง เอื่อมละอากันหมดแล้วจ้าเขาจนว่าว่าเอ้า เป็นจังซี่บ่นะอืมนะทุกคนเขาเอื่อมละแม้กระทั่งอะไรแม้กระทั่งคนที่อยู่เคียงข้างตัวเองแม้กระทั่งอืมแม้กระทั่ง คนที่เคยต่อสู้ด้วยกัน เขายัง ปลีกตัวออกหมดแล้วค่ะอืม ค่ะ ค่ะเรียลงเสียงอ่อน ไม่เชื่อว่าตุนจะโง่กว่านางเขาไม่โง่ค่ะ แต่ว่าเขาหลงกล อืมนะพี่ดวงนภาเขาไม่โง่กว่า แต่เขาหลงกล แล้วเขาก็เหมือนกับว่าทำไมเราถึงเชื่อคนคนนี้ แต่มันตกกระไดพลอยโจรไปแล้วไงเออนิทานนะคะ นิทานมันตกกระไดพลอยโจรไปแล้วดิเฮ็ดจังไดล่ะ นะ อืม กลับตัวก็ไม่ได้ <laughs> เราคนไทยไม่ใช่โจรขายชาติอยู่ไหนก็ได้ ไม่ใช่คนต่างชาติต่างด้าวใช่ค่ะ อืมนะ และแล้วนะไอในส่วนในส่วนที่บอกว่าจะขับไล่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่ไม่สามารถทำได้นะคะ ในส่วนนี้ก็แล้วก็ไม่มีใครที่อยากจะทำด้วยนะ ให้เขาพิจารณาตัวเองเนาะอืม ในส่วนที่อ่ามีใครคอมเมนต์เมื่อกี้นี้บอกว่าทำไมไม่ขับไล่รวมตัวกันขับไล่นะคะ มันไม่ทำไม่ได้ค่ะ แล้วไม่มีใครอยากทำด้วยนะคะ ให้เจ้าตัวพิจารณาตัวเองว่ามันสมควรอยู่กับสังคมนี้ไหมพี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะ อืม เอออ่าลุนซ่าขับรถขึ้นเขามาแล้วนะพอลลี่ ระวังตัวกันเด้อโอ้บยานค่ะมาโลค่ะ อืมนะ อืมขับรถขับรถดีๆเด้อขับรถดีๆเด้อนะ <laughs> ค่ะ ใช้คำว่า เออเอามาแอบอ้าง อ๋อค่ะ นะคะ อืม บอกหัวใจเลยว่ะ <laughs> สิมาบอก เออกำลังสิลงไปอยู่พอดี อืม ลองคิดว่าคดีใหญ่จะขนาดไหน อ่า นั่นแหละพี่ติ๋วสวัสดีค่ะ ดีดนิ้วเก๊กก็ได้เลยนะ ยามใจ อ๋อ ดีดนิ้วแก๊กก็ได้เลยเนาะ เออกับตัวก็ไม่ได้ ใช่ค่ะณตอนนี้มันตกกระไดพลอยโจรนิทนิทานนะ นี่เล่านิทานให้ให้ฟังช่วงเช้านะคะ สวัสดีหนึ่งพันยี่สิบแปดท่านค่ะ อืมกดไลค์ให้ด้วย <laughs> อ่า อ่านะ ในส่วนในในส่วนอ่าเรียกอะไรนะ ส่วนอ่าที่เป็นเรื่องของตัวตุ่นตัวอ้นเนาะ เออ นะ อันที่จริงแล้วมัน ค่ะ